จะใช่เลยเนี่ย
ทีนี้การบริหารจัดการพื้นที่เนี่ย
ดูจากข้างหลังพอดีเลย
การบริหารจัดการพื้นที่เนี่ย
เพราะข้างบนก็คือ อะไร
หลักการนะฮะหลักการมีอยู่ว่ามีอยู่
ข้างบนจะเป็นโคก
สี่ห้าข้อนะครับหลักการมีอยู่
และกลับมาก่อน
สี่ห้าข้อหนึ่งก็คือ เราต้องดูอะไรบ้าง นะครับเราต้องรู้อะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คือ
เพราะเนี่ยมันเป็นสระอยู่แล้วล่ะ
เราต้องรู้อะไรครับ
ใช่
อะไรฮะ
นี่แหละ
เขาเรียกว่าการออกแบบ พื้นที่ตามภูมิ สังคม อย่างแรกเลยก็คือ ดินถูกต้องครับ ดินนะครับ ถ้าเป็นจังหวัดอื่นพื้นที่อื่นภูมิภาคอื่น ต้องคุยกันครับแต่ สุรินทร์เนี่ย ไม่ต้องคุยกันมากครับ มันไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ครับนะทรายปนล้วน ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืมแต่ถามว่า คุณภาพของดินจะมากน้อยขนาดไหนเท่านั้นเอง นะครับคุณปรุงดินได้เป็นไหมคุณปรุงดินได้ดีไหม สารเคมีเยอะไหม
เยอะ ไม่เยอะกว่ามหาศาล
สังเกตง่ายๆนะครับ ถ้าดินมันกระด้างเนี่ยเป็นทรายก็ช่างนะ ถ้าดินมันกระด้างนะครับ นั่นแหละก็คือคุณภาพหมดละคุณภาพของดินนะครับคุณต้องปรุงใหม่แล้วครับ ยิ่งถ้าเป็นสารเคมีมาโดยตลอดทั้งชีวิตเนี่ย
มันก็ด่างแบบไหน
ต้องปรุงดินแบบ ต้อง ใช้ น้ำยาไม่ใช่น้ำยาครับเป็น น้ำหมักรสจืดเนี่ยอย่างน้อยก็คือ สี่ถึงห้า ปีครับ
อืม
สี่ถึงห้า ปีถึงจะได้เป็นพื้นที่ปลอดสารพิษสารเคมี
ของผมแน่นอนเลย
ต้อง น้ำหมักรสจืดครับ
เคมีเคมีไม่เยอะ
เรียนไปแล้วครับน้ำหมักรสจืด ต้องใส่ทุกปีครับนะครับ นี่คือดินครับต่อไปอะไรครับ น้ำครับ ไม่ต้องไปคำนวณครับผมเชื่อว่าพอเลือกพูดถึงเรื่องน้ำมันต้องคำนวณเรื่องน้ำทันทีแล้วว่าปริมาณน้ำฝนแต่ละปีตกมาเท่าไหร่ คำนวณได้ไหมครับ ไม่ต้องไปคำนวณครับ ปวดหมอง นะครับ เพียงแต่ว่าต้องทำไงปีนี้ที่ฝนตกลงมาเนี่ยไม่รู้จะกี่หาหรอก ทราบไหมครับว่าหาหนึ่งเขาเอาอะไรวัดครับ อะไรฮะ อะไรนะ บาทพระ ยังงงงงมันคงงงในใครไม่รู้เลยว่าเราใช้บาทพระครับยกมือนะฮะ อันนี้ไม่ใช่ความรู้เก่านะครับความรู้ตั้งแต่เขาเรียกว่าภูมิปัญญา ภูมิปัญญาครับเอาบาทมาตั้งไว้ครับบาทพระเรานี่แหละฮะ ฝนตกลงมาฝนตกลงมาเต็มบาทเมื่อไหร่นั่นแหละครับหนึ่งห่าครับ ใช่ครับหนึ่งห่าครับ
อุ้ย
อืม นี่คือน้ำ คือหมายความว่าเราจะเก็บน้ำอย่างไรให้ได้มากที่สุด นะครับจะเก็บยังไงล่ะทีนี้หนึ่งเก็บในหนอง หนองนะครับสองคลอง ใช่หนอง หนองกับบึง มันอันเดียวกันแต่มันอาจจะใหญ่กว่ากันบ้างห้วยหนองคลองบึงห้วยหนองคลองก็ต่างหากนะครับหนอง นะหนองคลองอะไรอีกครับ อะไรครับ บ่อ บ่อกับหนองเหมือนกันไหม สระเหมือนกันไหม เอานี่ก็ได้เอาสระ บึง อะไรอีก เขื่อน เขื่อนเลยนะเอาเม็ดน้ำไปเลยไหม นะครับคลอง ยังเหลือนี่ยังมีอีกครับอะไรที่จะสามารถเก็บได้อีก เก็บอะไรครับ ต้นไม้ครับ ต้นไม้ครับ ต้นไม้เก็บได้อย่างไร ในอะไรครับ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับทุกอย่างครับป่าห้าระดับเก็บไม้ได้ทุกทั้งห้าระดับครับ นี่เห็นไหมฮะไม่ใช่ว่าเก็บได้เฉพาะต้นไม้ใหญ่นะครับไม้ห้าระดับเก็บได้ทุกห้าระดับ เตี้ยกลาง สูงกลางเตี้ยเลี่ยดินไม้หัวเก็บได้ทุกระดับนี่คือ นี่คือน้ำ นะครับ ต่อไป อ่าของของสกายต่อไปน้ำและอะไรครับต่อ ดูอะไรครับทิศทางลมครับ ถ้าเป็นภูมิภาคอื่นก็ทิศทางลมก็จะอีกอย่างหนึ่งแต่ถ้าเป็นภาคอีสานเหมือนกันครับเฉพาะจังหวัดสุรินทร์ นะฮะ อันนี้ไม่ต้องไปคำนวณอะไรมากมายเลยครับจังหวัดสุรินทร์ที่ที่เดียวเลยนะครับ เหมือนเดิมเหมือนกันทั้งหมดเลย ลมพายุเข้าก็เข้า เข้าที่เดียวกันออกที่เดียวกันนะครับลมหนาวก็มาทางทิศทิศเดียวกันนี่แหละ แล้วก็ต้นไม้เออไม่ใช่ต้นไม้บ้านที่ปลูกไว้น่ะออกก็ออกออกแล้วออกอีกนะคน ที่ไปปลูกไปสร้างไว้น่ะลมพายุเอาออกยังมาสร้างไว้อีกนะ ทุกปีทุกปีไม่จำครับเพราะไม่เข้าใจเหมือนกัน นะนะครับเนี่ย ก็ด้วยเหตุและปัจจัยคืออะไรครับ พื้นที่มันไม่อำนวย เรามีพื้นที่แค่นี้เราจะไปยกไปสร้างที่อื่นก็ไม่ได้เป็นพื้นที่ของคนอื่นนะครับก็ต้องจำเป็นแต่ทำไงมันจะลด แรงที่มันมาได้นะครับนี่คือ ทิศทางลม ต้องอธิบายไหมครับว่าทิศทางลมหนาวมาทางไหนทิศทางลมพายุมาจากทางไหน
ตะวันออกเฉียงเหนือลม ลมหนาว ทิศตะวันตกเฉียงใต้ลม
อืมถูกต้องครับนี่คือลมหนาวครับนี่ลมหนาว ลมหนาว นี่คือลมร้อน นี่ลมหนาว เหมือนกันไหมครับ นะ ก็ประมาณนี้นะครับ มันก็จะเป็นปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งนะครับลมลมเนี่ยเราจะ เราจะไปสร้างบ้านยังไงลมจะได้พัดผ่านบ้านเราได้สะดวกนะครับลดอะไรครับ ลดการเปิดพัดลมลดการเปิดแอร์นะครับ สมัยก่อนเนี่ยภูมิปัญญานะครับภูมิปัญญาชาวบ้านยกใต้ถุนสูงใช่ไหมครับ นะเนี่ยทำให้เกิดลม ทำไมเดี๋ยวนี้ปิดหมด ต้องติดแอร์ครับเพราะไม่ไม่มีต้นไม้ครับ ใช่ครับ ถูกก็เนี่ยแหละครับมันมันสำคัญมากเลยตัวเนี้ย โอ้ แหมน่าจะมาช่วงมีนาเมษาเนาะเนี่ย ชัดเจนเลยเนี่ยนะครับ อ่าทิศทางลมนะครับใครสงสัยอีกไหมฮะทิศทางลม นะฮะทิศทางลม ลมพายุก็คืออย่าไปสร้างบ้านเรือนขวางทิศทางลมร้อนหรือลมพายุ ถ้ามันเว้นไม่ได้นะครับมันจำกัดด้วยพื้นที่เราก็ต้อง ปลูกอะไรครับต้นไม้นะครับเพื่อป้องกันลมที่มันจะ ปะทะใช่ครับ ต่อไปอะไรครับ ไฟคืออะไรไฟ นะฮะก็คือแสงอาทิตย์นั่นแหละทางทิศตะวันออกทิศตะวันตกปลูกต้นไม้อย่างไรอย่าลืมว่า ไม้บางชนิดต้องการแสงแค่ เขาเรียกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ครับ พืชบางชนิดต้องการแสง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจะไปปลูกตามต้นไม้แทนที่จะได้กิน มีแต่ใบ สังเกตไหมครับ นะมีแต่ใบเลยโอ้งามใบแต่ไม่ได้กินลูกนะ ต้องศึกษาเรื่องของต้นไม้ ที่จะไปปลูกใต้ต้นไม้ใหญ่ด้วยนะครับแล้วต้นแล้วข้าวเนี่ยป่าข้าวเนี่ยนะครับ ข้าว นาแปลงนาเนี่ยนะครับปลูกต้นไม้อย่างไรมันจะไม่ไป ร่มจะไม่ไป ปกคลุมพื้นนาของเราเพราะนี้ก็มีส่วนเหมือนกัน นะครับ เพราะว่าอะไร ข้าวแทนที่จะได้เมล็ดพันธุ์ที่เต็มก็ได้แต่ ใบ แต่ก็รีบ งามเยอะเหมือนกันครับเพราะว่ามันอยู่ทางทิศตะวันออกเส้นนี้ นะครับประมาณ หนึ่งถึงสองเมตรเนี่ยโดนแน่นอนครับ แต่เราต้องบริหารจัดการให้ได้ต้องบริหารจัดการเรื่องแดดให้ได้ ก็คือ ถ้าต้นไม้มัน ใบมันเยอะเราก็ต้องเอาใบมันออกบ้างเพื่อให้แสงแดดเนี่ย ส่องถึง เพื่อให้ เพื่อให้ ข้าวเนี่ยนะครับสังเคราะห์แสงด้วยใบนะครับเพื่อปรุงอาหาร นะฮะสังเกตข้าวถ้าข้าวเนี่ย ตั้งตรงใบข้าวนะตั้งตรง นะครับเขาจะสังเคราะห์แสงได้ทั้ง ทิศตะวันออกและทิศตะวันตก แต่ถ้ารู้อะไรลูกไปด้านใดด้านหนึ่งนั่นคือการสังเคราะห์แสงได้ด้านเดียว อันนี้อาจารย์ยักษ์บอกมาเองนะครับเนี่ยนี่คือจุดการสังเกตนะครับ แต่ถ้า นอนเลยเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงครับบริกินดอก อืม อ่าอันนี้ไฟนะครับต่อไปอะไรครับ อะไรครับ ยังที่สำคัญระดับห้าคืออะไรฮะ อะไรฮะ สำคัญที่สุดที่นั่งนั่งอยู่เนี่ยนะ อะไรครับ คน คนมีใครบ้าง ตัวเราเองนี่แหละหนึ่งคนละตัวเราเองเนี่ย แล้วก็คนครอบครอบข้างๆเอวอีก ข้างๆศอก นะฮะคนในครอบครัวเนี่ยนะครับ มาอบรมอย่างเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นจุดมุ่งหมายเป้าหมายว่าจะเป็น อะไรก็ช่างอะไรนี่ที่มาเนี่ย มาอบรมแล้วเสร็จแล้วโอ้เห็น มันเกิดประโยชน์นะมันถูกต้องเลยนะแต่กลับไปที่บ้านไปพูดกับคนที่บ้านไม่รู้เรื่องเลย ก็บอกอย่างเดียวมึงห้ามนะ มึงยังไม่ยังไม่เห็นหน้ากูเลย <laughs> มีตลอดครับครอบครัวแบบนี้มีตลอดครับมีบางครั้งบางทีเนี่ยมา ลูกต้องใช้อุบายพาพ่อกับแม่มา บอกว่าจะไปเที่ยว อ๋อโอ้โหไปเที่ยวพ่อกับแม่ก็เฮ้ย แต่งตัวย่างโก้ครับโอ้ย นั่งรถมานะนั่งรถมาน้ำลูก แทนที่จะพาไปเที่ยววัดเที่ยวว่าเที่ยวน้ำตกน้ำตกพามาเที่ยวป่า พอมาจอดกึก ถามมึงพากูมาอย่างเนี่ย สายตาสอดส่องพากูมาอย่างเนี่ย เสร็จแล้วก็ มาเจอมาเจอผอ.พ่อก็พาเดิน พาเดินดูแต่แรกๆก็เดินดูอยู่นะมองมองสายตามองแบบสังเกตมากๆเลยอะไรวะอะไรวะเนี่ย นะครับ พอมองดูแล้วก็อธิบายความหลักความสำคัญของของการทำ ก็เก็ตว่า อ๋ออย่างนี้นี่เองลูกกูจึงพามานะครับสุดท้ายมา มีการมาแบ่งมาแบ่งมรดกที่นี่นะครับ นะ พ่อต้องตัดสินใจแบ่งมรดกให้ให้พ่อกับแม่เขาแบ่งมรดกให้ลูกเขา โอ้โหคือขนาดนั้นเลยครับนะฮะ ก็คือมีพื้นที่อยู่แต่พ่อแม่ยังแต่ไม่ไม่ตัดไม่กล้าตัดสินใจที่จะ เอาพื้นที่เนี่ยไปทำให้มันสเปะสปะแบบนี้ แม้แต่พวกผมทำพวกผมยังบ้าเลยครับ ตั้งแต่ที่เป็นเป็นพื้นนาของผมเองมาว่าผมบ้าได้ไงบ้าก็บ้าช่างผมสิ ยังไม่พอนะครับ ด่าหลวงพ่ออีกหลวงพ่อนะพระบ้าก็บ้าทั้งพระว่าไงไปอีกแล้วว่า ปีแรกจริงๆนะปีแรกเนี่ย ปีแรกเนี่ยโอ้มันทำใจลำบากมากเลย
กินหายหมดข้าวก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี
ขึ้นจมูกแล้วเนี่ย โออิชิขึ้นจมูกแล้ว
ต้นไม้ยังปลูกไม่ได้
นะ ทำใจลำบากมากเพราะอะไรครับ หนึ่งก็คือ กูจะรอดหรือเปล่าวะเนี่ยจอกหมูหรือออกจ่าวะ นะทำเป็นบ้านเป็นหลังเลยนะทำงานนะครับปลูกต้นไม้เป็นบ้านเป็นหลังเลยครับ พื้นที่ของตัวเองก็สิบแปดไร่ฝั่งนู้นก็ บริหารจัดการในในหนึ่งปีเสร็จสับทุกอย่างปลูกปีที่สองมาเสริม ปรุงเสริมปรุงเสริมปรุง แล้วก็ มาช่วยฝั่งนี้ทาง ของหลวงพ่อของลุงกับป้าทางนี้ด้วย นะครับฝั่งนี้ด้วยรวมๆแล้วตรงนี้ฝั่งนี้สิบยี่สิบห้าไร่ ก็ต้องไปดูแลของดาราด้วย นะครับไปดูแลของดาราด้วยไปปลูกไปเสริมอะไรให้เขาด้วยนะครับ สองปีแรกเนี่ยเป็นบ้านเป็นหลังนะ แล้วก็ไม่รู้มันเป็นจะมันจะไปทิศทางไหนไม่รู้ครับ บางครั้งบางทีเนี่ย ไม่ได้พูดถึงเจ้าหนี้หรอก นะคนที่มีบุญคุณ เขาก็มาทวงบางครั้งบางทีก็ต้องกอดคอกันร้องไห้ แต่ก็ พยายามยืนหยัดให้ได้นะครับเอาส่วนไหนที่ไปใช้หนี้เขาได้ก็ส่วนนั้นมาก่อนแต่มันจะภูมิใจที่สุดก็คือ ปีที่สองขึ้นมาเอามันเริ่มมันเริ่มยืนต้นได้แล้ว นะครับไอ้คนว่าเราบ้าเนี่ยมันเริ่มเข้ามาหาเราแล้วขอใบกล้วยในเด้อ คนดีไง ใช่ไหมฮะ อ่ะแต่ไม่ใช่เห็นปีกล้วยโอ้ยให้กูปีกล้วยไปมกใส่กบในเด้อ สองมกไหน สองมกได้วันเนาะ เอาทีละ นะครับ โอ้ยกูอยากกูจะกินแกงไก่ใส่หยวกกล้วยไหมกล้วยมันหลายหลาย ไอ้จักสี่หาต้นเด้อ บางครั้งบางทีขอกับใครครับขอกับเจ้าที่ครับ เอ้ามันมีเลยครับ
บอกแล้วตะไคร้
ไม่แค่ขอต้นไม้ต้นไม้นะครับ ขอปลาด้วยครับ ปลาผมเลี้ยงไว้นะครับฝั่งโน้นน่ะเหลือคือจังเป็นของเจ้าของครับ เออขันบ่เหลือน่ะของเขาหมดนั่นแหละ เอาจริงๆครับมีแต่มีแต่เจ้าที่เราก็โอ้ใจดีใจดีเนาะใจดี เนี่ย ก็ได้กินอย่างนี้แหละก็ก็เป็นอย่างนี้นะครับเขาก็ได้กินกับเรา บางครั้งบางทีเนี่ย ต้นไม้ที่กำลังปลูกปลูกใหม่ๆนะเราไม่ได้ทำรั้วมีแต่รั้วต้นไม้ นะวัวควายก็โอ้ย นะครับ ถ้าจะคุยกันขึ้นลงขึ้นศาลก็โอ้ไม่ทนได้พูดแหละนะครับบางครั้งบางทีก็ต้องปล่อยวาง นะครับบางครั้งบางทีต้องปล่อยวางสุดท้ายมาต้นไม้ใหญ่ควายเข้าไม่ได้ครับ มันฆ่าเขา ปลูกเบียดกันเลยครับนะฮะฝั่งโน้นของผมเนี่ยปลูกเบียดกันเลยครับ เข้าปีที่หกเช่นกันเหมือนกันทั้งหมด ควายเข้าไม่ได้เลยครับนะครับ ใช่ครับทางนู้นผมไม่ได้ไม่ได้ทำรั้วเลยครับ เพราะว่าพื้นที่สิบแปดไร่เนี่ยต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ครับในการทำรั้วครับ โอ้ห้าแสนเลยเหรอ โอ้โหขนาดนั้นเนาะนี่แหละครับก็เลยเอาต้นไม้เป็นรั้วครับแต่บางบางช่วงก็ไม่ไม่ไม่ก็ไม่มีรั้วก็ขึ้นมาได้อยู่เหมือนเดิมนะก็ไม่เป็นไร โอ้ยยิ่งกว่าครับ พอๆกันครับพอๆกัน บางครั้งบางทีก็มีพิพาทกันอยู่ของหน้าไร่นาคนอื่นเขาที่เขาปลูกมันบ้างปลูกผักสวนครัวบ้างก็ก็ ขึ้นลงขึ้นศาลกันเยอะอยู่นะครับแต่ผมก็ไม่หรอกช่างช่างช่างเขาเถอะ อันนี้ ถ้าถ้าถ้าเป็นวัวไม่ไม่เข้าแน่นอนครับแต่ถ้าเป็นควายครับมันลง ลงนอนเลยครับ วัวไม่เข้าหรอกครับวัวไม่ลงครับแต่ควายเนี่ยเฮ้ยชอบครับแต่มันไม่ใช่มันมาแค่ตัวเดียวนะครับมันมากับมาทั้งทั้งครอกนะครับมาทั้งขโยงนะครับบึ้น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 ลงมาโอ้ ยิ่งมีน้ำด้วยเฮ้ยเหมือนกับว่ามันเหมือนกับเป็ดมันเรียกกันแหละครับนะ เหมือนกับเป็ดเรียกกันแหละครับเป็นจะไหนฟังพูด คืออยู่คืออยู่กับมาที่ละ ฉันบ่คือกับบ่คือกับกลับที่ละกลับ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 มันเนาะ
กลับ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 
นะฮะ ควายเนี่ยนะครับอันตรายที่สุดนะครับถ้ากัดแล้วเมื่อไหร่รับรองว่า ตอของต้นไม้นะครับเรียบร้อยครับ วิธีเฝ้าเลยครับไม่มีครับวิธีเฝ้าผมไม่มี ไม่มีวิธีทางเฝ้าครับวิธีวิธีการในการเฝ้าก็คือไปนั่งเฝ้าแหละวิธีการการเฝ้านอกจากนั้นก็คือก็น้ำลวดหนามนะครับลวดหนาม เออเขาบอกว่ามีวิธีการหนึ่งก็คือ ใช้ลวดเนี่ยนะครับไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายใช้ลวดขึงเส้นเดียวครับ ไม่ครับอย่าไปทำงั้นมันอันตรายกับกับกับสัตว์
เจ้าของก็จะรู้เองว่า
ใช้ผ้าลองดูนะ ใช้ผ้าเศษ จุ่มน้ำมันเครื่อง ใช้ผ้าเศษจุ่มน้ำมันเครื่องหรือไม่ถุงพลาสติกจุ่มน้ำมันเครื่องเราไปแขวนไว้ครับ อืมไม่รู้นะอันนี้อันนี้มัน เขาหลอกเราหรือหรือเราหลอกควายไม่รู้นะ ลองดูครับเพราะผมยังไม่ลองตัวนี้ยังไม่ลองเห็นเขาพูดมานะครับ อะไรฮะ น้ำมันเครื่องทั่วไปเนี่ยนะครับ แม้ขนาด ขนาดหมามันยังวิ่งเลยนะภาษาอะไรควายมันจะไม่วิ่งบอก อ้าวคนเนาะยังไม่หมดตัวเรานะครับ คนรอบข้างเข้าใจกันไหมว่าที่เราจะทำอย่างนี้ ต้องมีความรู้เข้าเข้าใจถึงกันซึ่งกันและกันนะครับต่อไปอะไรอีกครับ คนรอบนานี่สำคัญที่สุดครับ มีน้ำน้ำเข้านาต้องน้ำออกนาน้ำออกจากนาเขาผ่านนาเราก็ต้องให้มันผ่านครับ แต่ผ่านเข้านาเราแล้ว เราไปทำโคกหนองนามันต้องสูงกว่าเขาอย่างน้อยคือหนึ่งเมตร ปัญหาเกิดขึ้นแน่นอนครับถ้าไม่ให้ผ่านมันจะออกไปทางไหนมึงใส่กู้หินอยู่ไหนบันน้ำบักย่างไหล เออมึงใส่มุดดินไปทางไหน อ้าวครับนอกจากจะฆ่ากันเอาน้ำตัวนี้จะฆ่ากันเอาน้ำทิ้งแล้วนี่นี่ตัวนี้ระวัง <laughs> มันมีพิพาทกันเยอะแยะมากมายงั้นเราต้องเอารุ่มรวยคือถ้าเป็นน้ำเคยผ่านของของเราต้องให้ผ่านของเราเราผันออกทางอื่น ออกเหมือนเดิม แต่ถ้าเป็นสารเคมีต้องบำบัดก่อนแล้วก็ผันออก ผันให้เข้าของเราเออบำบัดให้เข้าของเราแล้วก็ผันออกที่อื่น ของผมเนี่ยสิบแปดไร่ครับ ตาคนนี้เนี่ย นอกจากพิพาทเรื่องที่ดินแล้วยังไม่พอครับพิพาทเรื่องน้ำด้วยครับ สูบน้ำเส้นหน้าผมน้ำมีแต่น้ำยัง มีแต่น้ำสารเคมีครับ ไม่ใช่แค่ปล่อยที่มันมาจากธรรมชาตินะครับ คือเขาต้องสูบน้ำเพื่อให้น้ำมันแห้งเวลาเขาจะเอารถลงเกี่ยวเขาอะ ไอ้กูสูบน้ำเส้นหน้ามันเด้อบ้าโถ นะครับ ก็แล้วแต่ ก็แค่นั้นครับนะ นี่แหละ ว่าตัวนี้หลังจากนั้นพอมันเต็มนาลมเต็มแล้วถึงเวลาเราต้องมีระบายน้ำออกด้วย ไม่งั้นเราอยู่ใต้บาดาล อืมเราอยู่ใต้บาดาลเพราะว่าของเรามันสูงใช่ไหมสูงทั้งหมดเลยนะครับขุดโคกนาของเรามันสูงทั้งหมดเลย นะครับนั้นเอาน้ำเข้าพอได้เต็มที่เสร็จแล้วเราก็ต้องระบายออกเหมือนกันนะครับ อันนี้เรื่องคนสำคัญนะสำคัญอ่าเรื่องคนที่สำคัญ นะต่อไปก็คืออะไรครับ เรื่องอะไรครับ เรื่อง ป่า เรื่องป่าตัวนี้นะครับ เรื่องป่าตัวนี้เนี่ยเราจะทำอย่างไรเราจะได้ป่าป่าประหยัดป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างตัวนี้ นะครับ ป่าห้าระดับ ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างป่าห้าระดับ ปลูกอย่างละไม่ต่ำกว่ายี่สิบชนิด นะครับ แล้วจะมั่นคงทางด้านอาหารและยา นะครับ เนี่ยอย่างน้อยก็คือยี่สิบชนิดครับ ป่าห้าระดับเนี่ย อ่าดินน้ำลมไฟคนป่าเรียบร้อยครับทีนี้ก็มาดูการบริหารจัดการพื้นที่ มีสงสัยไหมครับ นี่คือหลักการการบริหารจัดการพื้นที่ครับนะตามภูมิสังคม หรือภูมิประเทศภูมิบ้านเรานี่แหละนะครับ ทีนี้ การออกแบบก็คือ ตามใจเรานี่แหละ ปลูกบ้านจามไตคนอยู่ปลูกอูตามใจคน นอนนะครับ นะ แต่อย่าทิ้งหลักการนะครับแต่อย่าทิ้งหลักการ นะครับ ทีนี้การบริหารจัดการพื้นที่มาดูนะครับ ตามหลักทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าก็คือ สามสิบอะไรครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่หนึ่งคืออะไร อะไรครับ น้ำ สอง นา สาม ป่า สี่ ที่อยู่ ปศุสัตว์ นะครับ ตัวนี้ป่ากับที่อยู่อาศัยเขาเรียกว่า อ่าโคก น้ำเนี่ยจะมีอยู่ทั้งในหนอง คลอง อะไรอีกครับ ขนมครก หลุมขนมครก ในอะไรอีกครับ
แก้มลิง แก้มลิง แก้มลิงเนี่ย
อันนี้คือน้ำเออนี่คือน้ำ ในคลองในหนอง นะครับนี่คือน้ำ นะฮะในนาด้วย นะครับส่วนนาเนี่ย ส่วนนาเนี่ยก็คือที่ทำกิน นะครับ นะปลูกข้าว แล้วก็ ทำนาหน้าแล้ง เคยทำไหมครับนาหน้าแล้ง
ไม่เคย
ไม่ใช่นาปลังนะครับนาหน้าแล้งอ่ะ เราทำเราปลูกพืชหน้าแล้งครับไม่ใช่ทำนาหน้าแล้งปลูกพืชหน้าแล้งเคยทำไหมครับ เนี่ยกรมการเกษตรเนี่ยนะครับเขาส่งเสริมให้ปลูก แล้วก็ มีงบประมาณให้ด้วยใช่ไหม ใช่ครับนะฮะการเขาเรียกว่าปลูกพืชหน้าแล้งเพื่อปรับปรุง ดินนะครับเนี่ยเหมือนกันนะครับ อ่าพวกตัวพระตัวอะไรต่างๆนี่แหละอันนี้แหละ ตัวนี้คือเรียกว่าการบริหารจัดการพื้นที่นะครับตัวนี้ ทำไมท่านถึงบอกว่าให้ต้องต้องให้มีการแบ่งสรรปันส่วนแบบนี้ ชาวนาบางคนบางท่านบางครัวเรือนไม่รู้ครับว่า มีนาอยู่สิบไร่กูเสียจังไหนวะ สุดท้ายไปขุดหนองอยู่หัวทงผุนอันหนึ่ง กูไปอย่างกูไปเลี้ยงป้ากูไปพี่น้อง กูไปให้พี่น้อง เลี้ยงป้าให้พี่น้องสินะ ก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ครับ ก็เลยท่านก็เลยมีความคิดว่า ต้องแบ่งสรรปันส่วนตัวนี้เพื่อให้รู้ ในการจัดการบริหารพื้นที่ของตัวเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ใช่มีนามีพื้นที่อยู่สิบไร่ ทำอย่างเดียวเลยนาทั้งสิบไร่ ทุกวันนี้เกิดปัญหาก็คือ ปุ๋ยแพง ข้าวราคา นะครับสุดท้ายก็ต้อง <laughs> ติดหนี้ <laughs> ขายนาซื้อข้าวกินโอ้ยนอ เห็นไหมครับ บริหารจัดการพื้นที่เนี่ยก็คือหนึ่งน้ำในพื้นที่ของเรามีเท่าไหร่น้ำต้องไม่ขาด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะขาด ต่อไปนา เรากินข้าวเราต้องทำนาครับ นะครับทำนาไปบ้าง นะตัวนี้คือนา ต่อไปป่าเพื่อต้องการเอาประโยชน์จากป่าป่าสามอย่างเพื่อประโยชน์สี่อย่างมาใช้ปลูกป่าให้ได้ห้าระดับ เนี่ยเพื่อความมั่นคงและยั่งยืนทางอาหารและยา ในพื้นที่ของเรานะครับ ต่อไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือที่อยู่อาศัย นะครับสร้างที่อยู่อาศัยไว้นั่นเห็นบ่ของหลวงพ่อน่ะ สามชั้นคุณ พ่อกับแม่อยู่ข้างบน ลูกสาวอยู่ชั้นชั้นสอง ลูกชายอยู่ชั้นล่างเฮ้ยสบายไปอย่าง แม่นบ่ครับ ต้นไม้ก็หลายครับ ตัดต้นไม้ไม่เห็นตัว เสียวจากหลัง หลังนี่ลูกของพ่อกับแม่ หลังถัดไปเป็นของลูกชายหลังถัดไปเป็นของลูกสาว มีไผ่มีเคยเฮ้ยสั่งเอาไม้เจ้าของมาเห็ด มวนปัญญัง
เหมือนกันไหมครับ
ปีใดอยากได้รถ ลูกสาวลูกสะใภ้ลูกชายอยากได้รถตัดต้นไม้ลงหาต้น ถอยรถไปแดงบุ้ย อืมซื้อสดเลย เนี่ย นะครับ